ใครที่กำลังจะมาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราขอแนะนำสามจุดเช็คอินที่ห้ามพลาด ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติพระพิฆเนศองค์ยืน คาเฟ่วิวสวนหมากที่ให้ feel เหมือนนั่งพักผ่อนอยู่ที่บ้าน หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติที่ให้ความรู้เกี่ยวกับดวงดาวต่างๆ และยังสามารถพาเด็กๆมาดูท้องฟ้าจำลองที่นี่ได้ และนี่คือเที่ยวหนึ่งวันจังหวัดฉะเชิงเทราณตอนนี้เราก็มาถึงองค์พระพิฆเนศองค์ยืนแล้วนะครับ
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้ กดคูปองด้านนี้
เขามีร่มให้ให้ยืมด้วย
ท่านใดที่ต้องการรับชุดไหว้ กดคูปองด้านนี้ค่ะ
งดถอดรองเท้า ขึ้นขึ้นฝั่งนี้ไหม
หลังจากที่เราไปแลกคูปองอ่าชุดไหว้มานะคะ ก็จะมีชุดไหว้ที่มีมะพร้าว อุ้ยมีเยอะแยะเมื่อกี้เธอถ่ายมาไหมอ่ะ มีเท่าไหร่
มีมีหลายชุด
อันนี้ชุดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
การมาไหว้ขอพรที่นี่นะครับเขาก็จะมีป้ายแล้วก็พนักงานคอยให้คำแนะนำว่าให้ไหว้ตรงจุดไหนก่อนนะครับ และที่สำคัญที่นี่เขาก็ยังมีพิธีครอบเศียรพิธีเจิมหน้าผากพิธีเจิมฝ่ามือแล้วก็พิธีปิดทองที่หน้าผากอีกด้วยนะครับ เราก็ทำการไหว้องค์พระพิฆเนศและขอพรกับองค์พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะพาไปชมทางด้านหน้าขององค์พระพิฆเนศนะคือทางด้านหน้าสุด เพราะตรงนั้นเหมือนจะเป็นจุดชมวิวด้วยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ
จุด
จุดให้อาหารปลา
ไม่ใช่ จุดไหว้พระแม่กวนอิม
เออแล้วก็ให้อาหารปลา นี่เราสามารถเดินลงไปให้อาหารปลาข้างล่างได้นะครับ ข้างหน้าของเรานี่ก็คือแม่น้ำบางปะกงนะครับ น้ำลงขึ้นขึ้นลงลง ตอนนี้น้ำลงรู้สึกอิ่มบุญมากวันนี้
แต่คนเยอะเนาะ แต่เขา
คนเยอะ
ถามว่าเขาทำเป็นสัดเป็นส่วนก็ทำเป็นสัดเป็นส่วนนะ เขาก็จะมีจุดให้แลกคูปองเพื่อซื้อของซื้อของไหว้อะค่ะทุกคน มีหลายราคา มีทั้งของไหว้ มีเราไม่รู้จักอะ ที่มีมะพร้าวของไหว้ที่มีมะพร้าว แล้วก็มีเทียนใหญ่ๆสีดำๆอย่างนี้
เขามีชุดไหว้ชุดขอพรมีมีหลายชุด
เราเพิ่ง เคยมาครั้งแรก
เราเพิ่งเข้าสายมู และที่นี่ก็ยังมีคาเฟ่เปิดให้เรานั่งรับแอร์เย็นๆด้วยนะครับ ราคาเครื่องดื่มก็ตามป้ายเลย เขามีคิว ให้ขึ้นรถกอล์ฟด้วยนะครับมีรถกอล์ฟรับส่งจากลานจอดรถด้วยนะ
มันมันคือรถรางไม่ใช่เหรอ
รถกอล์ฟเขียนนะหนู
ไม่ไม่แต่ว่าที่เรานั่งมันคือรถรางไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้คือเสียงพราหมณ์ทำพิธีใช่ไหม
ใช่แล้ว ออกจากองค์พระพิฆเนศมาแล้วนะครับ ก็จะพาไปเที่ยวต่อกันที่ คาเฟ่อ่าเป็นคาเฟ่วิวสวนนะครับเขาซึ่งเขาจะเอาสวนแล้วก็มาทำเป็นคาเฟ่ซึ่งที่สวนนี้เขาก็จะมีให้พายเรือด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วเขาก็จะมีคลองให้เราได้พายเรือนั่งชมบรรยากาศชมสวน และถ้าไปข้างหลังไม่แน่ใจว่าถ้าไปจนสุดสวนอ่ะ มันจะมีอ่าแม่น้ำบางปะกงด้วยไหมครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย เรามาถึงกันแล้วที่ยานหมากคาเฟ่นะครับ
ชาน
เออ ฌานหมาก
ยาน
ฌานหมากคาเฟ่
ชาน วัวเวอร์
นี่
วิวสวนวิวสวน
ถ่ายด้านในก็จะเป็นต้นหมากทางนั้นเลยนะ
อ๋อเขาไม่ว่าต้นมะพร้าว
ต้นหมากค่ะ นี่ละตัวคาเฟ่ของเขาก็จะเป็นคาเฟ่เปิดโล่งกว้างแบบนี้เลย ทางด้านหลังเขาจะเป็นรั้วกั้นเลยนะ ไม่ได้ติดแม่น้ำเนาะ นี่เรือ <laughs> ของหวานที่เราสั่งมา
อืมมี
มีขนมชั้นแล้วก็อะไรอีก
ขนมหม้อแกงขนมใส่ไส้แล้วก็มีขนมตาลขนมตะโก้ แล้วก็ มียกเขาไม่รู้จักอีกนะชิ้นละสิบบาทถูกมากทุกคน
ที่คาเฟ่นี้เขาก็จะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆมานั่งพักผ่อนชมสวนหมากนะครับ ชมสวนต้นหมาก แล้วก็ทางด้านในตรงนู้น ก็จะมีจุดถ่ายรูปแบบเป็นบันไดให้เราขึ้นไปถ่ายนะครับ ถ้าใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วมองหาคาเฟ่แบบแนวเฮ้ยชิลๆแนวสวนมาที่นี่ได้นะครับ ชื่อว่า
ฌานหมาก
<laughs> ไม่ใช่ยานกะ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็หันเป็นย่อหญิง
ชอกกระเชอค่ะ
อ้าวชอกระเชอไง
อืม ไม่ใช่
<laughs> อาจจะได้เป็นยอหญิง
เออ
<laughs> ฟิลตรงนี้ถ้าไปยืนตรงมุมหัวสะพานตรงนู้นก็น่าจะสวยน่าดูนะ อ่ามีคนพายเรือไปนู่นแล้วเห็นไหม <laughs> ที่ผมบอกว่าเขาให้พายเรือก็คือร่องน้ำตรงนี้นะครับ จากคาเฟ่มาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะมาถึงกันที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งที่นี่ในทุกๆวันเสาร์นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมดูดาวในช่วงกลางคืน ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มเขาจะเปิดให้เข้าดูดาวแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยครับ นี่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติครบเจ็ดรอบ ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
อะไรครบไม่มีคำว่าครบค่ะขอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบ
เจ็ดรอบเฉยๆ <laughs> ดึงเข้าไปเลย
พอไฟดูด เดินเข้าไปก่อนค่ะ
โอ้โห
อากาศเย็นมาก
นี่เรามาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายกันก่อน ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะครับเพราะตาของเราก็ไม่เห็นตอนนี้
การรวมแสง
กดปุ่มเพื่อแสดงทางเดินของแสงลองกดเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อ
นี่ถ้าเรากดปุ่มตรงนี้
ไม่มันคือยังไงล่ะ
มันจะมีแสงเดินทาง
นี่มันความรู้คือยังไง
เออการหักเหของแสงไง
อ๋ออะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่การหักเหของแสงและและอีกอันนึงก็เหมือนกันไหม อ๋อนี่จะเป็นแสงเส้นตรง
ปุ่ม
การเกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะครับอันนี้คือเขาจำลอง
อันนี้น้ำลน้ำขึ้นอันนี้น้ำขึ้นใช่ไหม
จำลองว่าเราอยู่ตรงนี้ ถ้าเราหมุนมาใกล้
เออ เอาไหมเอาไหม
ดวงจันทร์
อันนี้คือน้ำขึ้นใช่ปะ
นี่ไง อ๋อทำเออ
ถ้าดวงใกล้ดวงจันทร์คือน้ำขึ้น
ขึ้นแล้วเห็นไหมขึ้นละขึ้นละ
เออแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยู่ไกลมันก็จะเป็นน้ำลงอ๋อเวลาเราไปทะเลใช่ปะ
ใช่
อันนี้คือน้ำลง ยังไงอ่ะนี่มันทำไงอ่ะ
อันนี้คือการรวมสี
แล้วต้องยังไงอ่ะ
ก็เธอจะเอาสีอย่างรวมกัน
นี้เหรอ
อ่าเนี่ยถ้านี่รวมกันก็จะได้สีส้มแมนก็
ไม่ใช่สีชมพูไม่ใช่
ไม่รู้ลองลองรวมกับสีเขียวดิ
นี่เหรอ
เออ
ไม่ได้อะทำไงอ่ะ
นี่ไงกลายเป็นสีเหลืองเห็นไหม
อ๋อ
แล้วถ้าสองสีนี้รวมกันก็จะกลายเป็นสี
เขียวไม่รู้
สีฟ้า อันนี้สีเหลือง
อ๋ออันนี้สีชมพู
อืมแล้วถ้ารวมกันสามสีอะ
ทำไงวะ <laughs> ทำไม่ได้
เอาสามอันรวมกันเนี่ยเดี๋ยวเขาลงให้อ่ะ
ไม่ได้
รวมสีอะไรวะนะ
ไม่รู้
น้ำหนักของวัตถุเมื่อเปรียบเทียบกับดวงดาว
ไม่ได้ค่ะ
ต่างๆนะครับ
อันนี้ดวงจันทร์
เธอเธอยกโลกกันดิ
อุ้ยดวงจันทร์ทำไมเบาอ่ะ
ดวงจันทร์แรงโน้มถ่วงมันน้อยไงเธอยกโลกดิ
ไม่ได้ อันนี้อะไรดาวอังคาร
ดาวอังคารขึ้นไหม
ได้อันนี้นิดหน่อย
โอ้โห
แต่อันเนี้ยเบามาก ดาวพฤหัสอืม อืมไม่ไหว
อ่าดาวพฤหัสยกดิ
อืมไม่ได้
ไหนเขาเขาเขายก โอ้ไม่ได้ดาวพฤหัสหนักมาก เดี๋ยวเรามาดูการเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะครับ
เขาบอกว่า
นี่การเกิดข้างขึ้นข้างแรม
อันนี้คืออะไรเหรออันนี้คือโลกเหรอ
อันนี้ อันนี้คือโลกอันนี้คือดวงจันทร์อันนี้จะเป็นดวงอาทิตย์
แล้วถ้าสมมุติว่า
อันนี้ก็จะตรงอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะกลายเป็น
อันนี้ฟูลมูน อันนี้คือ
ข้างขึ้นหรือเปล่า ใช่อันนี้คือข้างขึ้น
เฮ้ยเธอต้องถ้าสมมติว่าหมุนไปทางนี้
เนี่ยคือข้างขึ้นเธอหมุนดิ
หมุนไปทางนี้
หมุนไปเรื่อยๆ
ดูยังไงอ่ะ
ก็ดูอย่างนี้แหละ นี่อันนี้จะเป็นข้างแรม
อ๋อ
ก็คือโลกจะบัง ดวงจันทร์
ไม่อันนั้นคือดวงจันทร์
อันนั้นคือดวงอาทิตย์
เหรอ
อืมอันนี้คือข้างแรมแต่เมื่อกี้ที่เราหมุนคือข้างขึ้น น้ำหนักก็อยู่บนโลก กิโลพัง
อันนี้คือน้ำหนักที่อยู่บนโลกอันนี้คือ
หกสิบแปด ดาวเนปจูน
ดาวเนปจูนอันนี้คือดาวยูเรนัส
ยูเรนัส
อันนี้คือดาวอังคารโอ้ดวงจันทร์เบาสุด
ฉันอยากอยู่บนดวงจันทร์สิบเอ็ดกิโล
ดาวศุกร์ ดาวพุธ
เธอเธอมาดูดาวพฤหัส
โอ้ ทำไมดาวพฤหัสถึงแบบว่ามันมันอย่างเงี้ย
มาดูดาวพฤหัสกัน ดาวพฤหัสร้อยห้าสิบเก้ากิโล
อ๋อปะ
เราอยู่ส่วนไหนของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนะครับ คือเราอยู่ตรงนี้ดวงอาทิตย์เล็กๆจุด เล็กมาก
อันนี้คือเราเหรอ
อันนี้คือคือดวงอาทิตย์
อ๋อ
เล็กขนาดนี้
อันนี้นะ
นี่
ดวงจันทร์
อันนี้คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือก อยู่ใกล้กับกาแล็กซี่อันโดรเมดาแม่นกว่าวะ
<laughs> ไม่รู้
ภาพถ่ายกาแล็กซี่ต่างๆนะครับ ซึ่งเขาก็จำลองมาจากกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ ของสหรัฐ
เวอร์มาก มัวสุด
วัตถุที่มาจากนอกโลกมีอะไรบ้างนะครับก็มีพวกดาวหางดาวเคราะห์น้อยฝนดาวตกดาวตก
ดาวหาง
นี่เธอ
สะเก็ดดาว ฝนดาวตก ตอนนี้ฝนดาวตกไม่ค่อยมีแล้ว ไหนลองยกดิ
นี่
อุกกาบาต
แต่มันจะเหม็นสนิมนะ
เหม็นสีเอามา
เหม็นมาก
ต้องล้างมือตรงนั้นก่อนเดี๋ยวอะ
เหม็นสนิม
ยกไม่ได้เหรอ
ยกได้แต่เหม็น
อันนี้แบบลูกใหญ่
นี่ลูกใหญ่มาก
อุกกาบาต นี่นี่ ไปทางนี้ก่อน
อันนี้เราก็จะ กล้องดูดาวกล้องโทรทัศน์
เห็นอะไรไหม
เห็นดาวเสาร์ นี่เราจะเห็นวงแหวนดาวเสาร์
ไหนเขาขอดูหน่อย
ขอบเขตของเอกภพ
เอกภพคืออะไร
เอกภพก็คือหลายๆกาแล็กซี่มารวมกันประมาณหลายล้านกาแล็กซี่มารวมกันจนกลายเป็นหนึ่งเอกภพ และในจักรวาลก็มีอีกหลายเอกภพนะครับ
อันนี้จริงเหรอ
จริง
ทำไมเธอรู้อะ
เก่งไง
อ่าวันนี้กลางวันจะยาวที่สุดในช่วงปีนี้นะครับผม ใช่เป็นครีสมายัน มาจากคำว่าครีสมะครีสมาส หน้าร้อนนะฮะบวกกับอายันนั่นคือแบบเยื้องสูงสุดนะครับถ้าหน้าหนาวจะเรียกเหมายันมาจากเหมันบวกอายัน ใช่ก็จะตอนเนี้ยก็คือถ้าเราไปออสเตรเลียจะเป็นหน้าหนาว อ่าอยู่ที่ไทยที่ซีกเหนือจะเป็นหน้าร้อน
อืม
ใช่
จะพาทุกคนขึ้นไป
ยานอวกาศ
ดวงจันทร์ นี่ บนดวงจันทร์ ตัวจะเบา
<laughs> เวลาอยู่บนดวงจันทร์ทำไง
ตัวจะเบา
เนี่ยเธอต้องลอยสิ
มันลอยไม่ได้ อันนี้จะเป็นยานอะไร
จรวด อ่ะ ไป เชิญขึ้นยานไม่ไป
ไปไง
อันนี้ขับยานหรือ ขับรถเมล์
อุ้ยมันหมุนได้เธอ
เฮ้ยเธอลองต้องลองหมุนดิไป ขึ้นยาน
นั่งบนดวงจันทร์ เรากำลังจะเข้าไปชมท้องฟ้าจำลองนะครับ โอ้อย่างกับโรงหนัง เราสามารถซื้อจองผ่านออนไลน์ได้แต่ถ้าใครสะดวกที่จะมาซื้อที่ หน้าเคาน์เตอร์ก็สามารถมาซื้อได้นะครับผู้ใหญ่ท่านละห้าสิบบาทการรับชมก็อยู่ที่หนึ่งชั่วโมงเองนะครับ ซึ่งคุ้มมากๆเลยนะเราได้ความรู้เกี่ยวกับ จักรวาลนี้เยอะมากเลยนะครับ
นี่ก็เป็นดาวอังคารก็เป็นวัตถุหนึ่งที่ตอนนั้นมีการแข่งกันไปเนาะ อ่าพวกดาราศาสตร์อ่ามันมี การส่งสัญญาณรับสัญญาณจากอวกาศนะพัฒนาพวกกล้องโทรทัศน์วิทยุอ่าการรับสัญญาณจากยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็น spacewalk นะครับ spacewalk ก็สหภาพโซเวียตก็ทำก่อนแหละนะคุณเลโอนอฟเนี่ยเป็นชายหนุ่มคนแรกที่ได้ขึ้นไปล่องลอยในอวกาศโดยไม่ได้อยู่ในยานนะครับเราก็เรียกว่า spacewalk นั่นเอง ดาวหญิงสาวประจำคือดาวราศีกันนะครับใครเกิดกลางเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมก็จะเป็นคนที่อยู่ในราศีกันนั่นเองนะครับตัวดาวราศีกันนั้นถูกบูชาในฐานะของเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์จะเห็นว่าเธอถือทั้งต้นข้าวทั้งรวงข้าวอยู่ในมือนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ของสมัยโบราณเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็มีกลุ่มดาวอื่นหลายกลุ่มเลยที่เราไม่ได้เปิดให้ดูเนาะนะครับเพราะมันไม่ได้ชี้ตรงแต่ว่าก็สามารถใช้ดาวพวกที่เจอจากดาวเรียงเด่นเนี่ยไปหาได้เช่นเหนือเฮอร์คิวลิสก็เป็นดาวคนแบกงูซึ่งในอดีตโบราณ <laughs> อดีตอดีตอดีตโบราณเนี่ย ดาวเนี่ยถือเป็นจักรราศีด้วยนี่คือราศีที่สิบสามที่ซ่อนอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเดานะก็น่าจะเป็นว่าในยุคหลังที่ศาสนาคริสต์รุ่งเรืองขึ้นเนี่ยไอ้เลขสิบสามมันเป็นเลขไม่มงคลใช่ไหม เพราะว่าทางตะวันตกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นนับถือศาสนาคริสต์ก็เลยตัดกลุ่มดาวนี้ออกจากการเป็นดาวจักรราศีนะครับเหลือแค่สิบสองเท่านั้นทั้งที่จริงอ่ะไอ้ดวงอาทิตย์ผ่านดาวกลุ่มนี้มากกว่าดาวแมงป่องด้วยซ้ำไปนะฮะนะนะฮะในเรื่องความรู้ด้านดาราศาสตร์ตรงๆเนี่ยนาซาก็อาจจะยังกำหนดว่าเป็นจักรราศีอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใครคิดว่าข้อ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องให้ตอบว่า A ถ้า B เป็นคำตอบที่ถูกต้องให้ตอบว่า B
บี
ขอบคุณ B เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่กว่าโลกมาก และมีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์มากยิ่งขึ้นไปอีก
มีคนขึ้นไปถึงดวงพระอาทิตย์ป่ะ
ถ้ามองดูดวงจันทร์และดวงอาทิตย์จากโลก
มาไหม
คิดว่า
ดูเหมือนว่าดวงอาทิตย์และดวงจันทร์จะมีขนาดเท่ากัน
จะได้ชนะ
แต่อย่าลืมนะว่าดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกของเรามากกว่าดวงจันทร์ถึง สี่ร้อย เท่าเลยนะ เพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์จึงมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่าดวงจันทร์ สี่ร้อย เท่า ดวงอาทิตย์ยังมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่าโลก หนึ่งร้อยสิบ เท่า ในขณะที่โลกมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่าดวงจันทร์เกือบ สี่ เท่า ดาวดวงนี้คล้ายกับดวงอาทิตย์ของเรา เพราะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากัน อุณหภูมิก็เท่ากัน ดาวดวงนี้มีแหล่งกำเนิดพลังงานในลักษณะเดียวกันก็คือ การสังเคราะห์พลังงานจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ แต่ดาวอัลฟาเซนทอรีอยู่ห่างจากโลกของเรา สามแสน เท่าเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ ด้วยเหตุนี้มันจึงดูเล็กและสลัวมาก ถ้าดวงอาทิตย์อยู่ในระยะเดียวกันกับดาวอัลฟาเซนทอรีก็คงจะไม่สว่างจ้าเท่านี้ เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมาก และเราคงทำไม่ได้ ถ้าไม่ได้ความร่วมมือจากทุกคน สำหรับคำถามข้อท้ายสุด สนุกกันไหม
สนุก
ขอบคุณที่ทุกคนเข้าร่วมแข่งตอบคำถามเรื่องอวกาศกับเรา ยินดีด้วยที่เราทุกคนเป็นผู้ชนะ แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับท้องฟ้าจำลองที่เราพาเข้าไปดูเมื่อกี้เนาะ ก็ได้ความรู้เยอะมาก ได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับ ซึ่ง เขาก็จะมีบรรยายเกี่ยวกับดวงดาวต่างๆ เกี่ยวกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกกาแล็กซี่อันโดรเมดาเนาะ